อะไรนะพ่อ
อาจารย์เธอเธออ๋อเดินมานี่เหรออ๋อ ไม่ต้องมายุ่งอืม
นี่ครับ นี่คือสเตอร์เดิม ให้ดูกันเองนะครับ เป็นไงครับ ฟัน เรียบร้อยหมดแล้วครับผม ฟันหักหมดแล้วครับ คือขับกระชากเกินครับผม เน้นกระชากกระชากนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับฟันหายหมดแล้ว แล้วไม่ค่อยได้ฉีดโซ่นะครับ ไม่มีหล่ออะไรหล่อลื่นนะ เป็นสภาพที่เห็น เดี๋ยวเอาสเตอร์ออกมาดูกัน นี่ครับ ให้เปรียบเทียบ ดูอันอันแล้วกันครับผม ต่างกันเยอะมากครับ เนี่ยครับคือสาเหตุที่โซ่หลุด เป็นไงครับ สเตอร์ โซ่มันหลุดก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับ ดูสิครับ นี่ครับ อย่าถามว่าทำไมมันหลุดยังไงดูดิ สภาพแบบว่านะ ต่างกันฟ้ากับเหว นี่ดูดิ คือขับกระชากก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ สเตอร์ จะไปเร็วครับผม ตัวนี้เป็นเหล็กตันนะครับผม สเตอร์ ตอนนี้ลองใส่ ห้าสิบสอง ฟันดู เนี่ยครับเหล็กตัน ได้ยินเสียงไหมครับ เป็นเหล็กตันเลย ยังกับระฆังเลย ได้ยินเสียงค้างไหมครับ ถ้าเสียงค้างคือเหล็กตันครับ เสียงเหมือนระฆังเลย สภาพแบบว่าดำมากครับดู เละเลย อันนี้อันใหม่นะ อันใหม่ เขียวมะนาวเลย เฮ้ย หอมไป
หอมไปห่างหอมมาดิ
ที่อื่น เหม็น
เหม็นไปดิ
หอม ไป อ๋อ ถอดมาก็ได้ ดึงมาเลย เดี๋ยวมาดูโซเนกเขียวนะครับ ว่ามันจะฉีดล้างอันนี้ดียังไง เนี่ยครับโซเนก นะครับ ตรงนี้นะครับดำๆ เป็นไงครับ ออกเลย นี่ยังไม่ได้ล้างน้ำนะครับดูนะ เป็นไงครับเขียวเลย ปึ๊บ เขียวเหมือนเดิมครับเนี่ย โซเนก ดูนะครับ แปรงขัดก่อน ขัดก็ไม่ไม่ออก โซเนกเขียว ฉีดทีเดียวออกเลย แทบไม่ต้องขัด ถ้ายิ่งขัดก็ มาดู ฉีดทีปุ๊บ เป็นไง เขียวปีเนี่ยสะอาดครับ ลองน้ำมัน
ล้นมา
อื้อหือ นี่ครับ ยังไม่ค่อยสะอาด ดูสภาพน้ำแล้วกันนะครับผม
เย่
เย็นครับ เอ๊ะ เสร็จแล้ว
ดังหมดแต่แต่ใหม่ดัง
ดังแล้วแต่ว่ามันมีดังกว่านี้อีกแต่ว่า ดังเกิน เรามาดูน้ำสองนะครับนี่ครับ โคตรดำเลย โอ้ยเรียบร้อยทิ้งใหม่เลยเนี่ย
ไปยกมาก่อน
ใส่
เดี๋ยวกันใส่
กำลังจะใส่สเตอร์นะครับผม
เดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง
แป๊บนึงครับ อันนี้ครับ เอ เอ ดิสเบรกนะ ได้ไหม ได้ไหมว่าอะไรนะ
ใส่เข้าไป ใส่ล้อเอาดึงโซ่เข้ามา ดึงโซ่ ดึงโซ่ ดันล้อเข้าไปก่อนดันให้สุดเลย อ่าใส่ใส่ไปที่นี่
โอเค
เออ
เฮ้ย ได้ว่ะ แต่ว่ามันต้องดูว่าตรงล็อกไหม
ฮะ
โอเค ได้ถึงเปล่าไม่รู้พ่อถึงอยู่ป่ะ กลัวไม่ถึงสเตอร์มันใหญ่ขึ้นไป
โอ้เขาล่มกัน
ได้ไหม ต้องชิดไปฝั่งนู้นป่ะ
ไม่ตรง
อยากเหยียบไปอ่ะเหยียบไปแล้ว ต้องเข้ารูนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็
มันติดไอ้ที่เหยียบ
เดี๋ยวทางเบรกก่อน เอาเด็กกัดยางอ่ะเด็กกัดยาง
ติดงัดยางอันไหนนั่นไม่
ไม่ใช่อันเป็นแบนในรังอ่ะเออนั่น นั่นห่างนะ จะได้ไม่นั่น ก็ เดี๋ยว ลองดู เอา
เอา
เอาเอายกล้อลงมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ลงมา ร้อย
ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน มันจะเข้ารูล้อไหมพ่อเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง ใส่ไอ้ร้อยร้อยร้อยน็อตก่อน ร้อยเดย นี่ โซนิกมาฉีดอะไรนี่ไม่รู้นะ
อะไรนะ
โซนิก
นี่ครับ
อีกมันร้อยร้อยโลร้อยโล ไป นะ
นะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวขยับขยับ
เดี๋ยวพ่อยกล้อนี่ ยกเรา เดี๋ยวเรากำลังจะยกล้อ
ไม่ยก
ยกล้อลอย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะดึง ดึงเลย
เดี๋ยวดูกัน
อืม เตะเข้าไป
ติดไอ้นี่บ้างนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่ไหมพ่อ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวก่อนก่อนนะ
ด้านนู้นไม่รู้ตรงป่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ต้องดันมาชิดด้านนี้ อุ้ยอ่ะพ่อ
เดี๋ยวนะ
ดึงมาให้นะ
ไอ้นี่ยังไม่เข้าเบรกยังไม่เข้าไป
เตะเลยปะ
เดี๋ยวก่อน ใส่นี่ก่อน เบรกเข้าไป
หมุนล้อไป เข้าไหมครับ
อ่า
เนี่ยนะ
ค่อยๆกลับกลับกลับปากกาไอ้กลับกุญแจ
กับปากกา ช่าง
เออ
นะ
เดี๋ยวรอรอรอให้ช่างหนูพักพักแรงก่อนนะ เดี๋ยวช่างหนูตื่นมาช่วย อ๋อถ่ายแล้ว
ดันออกไป อึ๊บ
เออค่อยดึงออกมาไป
อึ๊บดันออกไปอีก
อืม
อึ๊บ ตึงแล้วมั้ง ตึงแล้วพ่อ ตึงแล้วตึงแล้วได้แล้วมั้งโซ่
เอาเอา
พอดี ว่าใส่ใส่พอดี มันลง
<laughs>
มันสีป่ะพ่อ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เตอมันใหญ่ขึ้นไม่เกี่ยวป่ะ
ไม่เป็นไร
ปกติมันสีอย่างนี้เหรอ
มันติดกันนี่ ก่อนน้ำมืออย่าไปจับนะ พอดีใช่ไหมเนี่ย
ได้อยู่นะ พอดีแล้วครับ
นี่ล็อกเลยนะ
พ่อว่าพอดีป่ะ
ขนาดนั้นแหละอย่าให้ตึงตึงมากแล้วมัน หย่อนมากก็ไม่ดีตึงมากก็ไม่ดี ประมาณไม่ประมาณไม่เกินนิ้วหนึ่งครึ่งนิ้วเนี่ยประมาณนั้น